เข้มไปก็เติมน้ำไป
เออใครใครชอบหวานก็ใส่น้ำปลาไป
แต่กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
ใช่กินแล้วก็เทมันเทแต่หมาไม่แดกมันไป
<laughs> ทำไมน้าส้มถึงเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวอะคะ
เออ
ชอบเล่นแบบ
เพราะไอ้ไอ้หนุ่มมันมันก็ตามภาษามันนั่นแหละ
นี่กันมากเลย
เออ
มันเป็นคนเล่นแบบนั้นแหละคนคิดก็คิดแหละคนไม่คิดก็ไม่เป็นไรหรอก
คือมันบอกเลยนะกับโหน่งนะคือนอนแก้ผ้ากันทั้งคู่ยังไม่มีอะไรกันเลย
มันเหมือนน้องเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วอ่ะ
จริง มันเหมือนพี่เหมือนน้องมากเลยคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเขาจะมีการตัดหัวเปลี่ยนพี่
โอ
ตัดหัวเปลี่ยนเลย
้จริงเหรอ
ถูกมันมีมันมีหมอกออกมาแล้ว
แล้วก็จะต่อแบบเส้นเลือดต่ออย่างนี้เลย
ใช่ ใช่อันนี้พี่อยากได้หน้าใครอะพี่
ก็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 ตัดคอเลย
ใช่ค่ะตัดทิ้งเลย แผลเดียวแผลเดียวจบเลยกล้ามเนื้อตามันตกเพราะว่าแก่
อืมไอ้หนัง มันเออมันไปไปบัง
ถ้าขับโบราณตาห้อย
มันเคยตาห้อย โอ้โห
พ่อดูไม่มี
หม่ำกับหม่ำ
สนับสนุนรายการโดย Nurich ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณครบจบทุกปัญหาผิวมีทั้งหมด สี่ สูตร สูตรไฮยาสำหรับหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอย สูตรเซรามายสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย สูตรมุราสกิสำหรับหน้ามีสิวผิวมัน สูตร Black Ginseng สำหรับหน้ามีฝ้ากระจุดด่างดำ ครบจบทุกปัญหาผิวต้อง Nurich ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับเราสองคนในรายการ
หม่ำกับหม่ำครับ
หม่ำกับหม่ำวันนี้นะคะ เรามากันที่ริมน้ำเลย
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวริมน้ำกันนะคะ ริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะไม่ใช่ริมคลองเหมือนร้านเตี๋ยวเต็มตีนแบบนั้นไม่ใช่นะ
อืม ใช่ อ๋อไม่ใช่อันนั้นร้านคุณเจี๊ยบเขา
ร้านคุณเจี๊ยบเขามีคลองไหมคะ
มีมีคลองครับแต่ว่ามันมันทำลุกล้ำคลองด้วยไม่แจ้งเทศบาล
อ๋อ แต่ว่าอันนี้คือ
อันนี้แจ้งเทศบาลแล้วครับลุกล้ำน้ำเหมือนกันแต่แจ้งเทศบาลแล้ว
<laughs> ตรงนี้นะคะ เราอยู่กันตรงที่ใต้สะพานพระนั่งเกล้าเข้ามาไม่ลึกเลย
อ่า ก็ประมาณสักสามร้อยเมตร
ร้านอะไรคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณส้มเช้งครับ
ส้มเช้งสามช่าของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนะ แล้วก๋วยเตี๋ยวของเขานี่พิเศษคือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยพ่อ
โอ้คือคนไทยก็กินกับซอสซอสพริกไม่ใช่ป่ะใส่ถั่วฝักยาวด้วยอ๋อเหรอ
เอ อ ด้วยความที่เขาเป็นคนสุโขทัยด้วยใช่ไหม
น่าจะนะ
แต่วันนี้เรามาเจอน้าส้มด้วยเพราะว่าวันนี้น้าส้มเขามาเสิร์ฟด้วยแต่งตัวเซ็กซี่
อ่า โอเค
ใครที่เป็นแฟนคลับน้าส้มนะคะ แนะนำเลยให้มาได้เจอน้าส้มแน่นอน
ตรงนี้เลยริมน้ำนี่เลยก่อนถึงสะพานพระนั่งเกล้าเนี่ยก็วนกลับรถใต้สะพานนะถ้ามาจากรัตนทิเบศนะกลับรถแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเลยแล้วก็เจอเลยอยู่ซ้ายมือเลยริมน้ำเนี่ย
มาตามมา เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้วันที่บอกให้แต่งตัวดีๆทำไมแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวริมน้ำจะไปไหนคะ
ก็จะไปธุระต่อ
หลุยบุดบิดด้วยนะ
ใช่หลุยส์วีตอง
โอ้ย
ลุยเลยหลุยส์วิด
<laughs>
ตอนนี้คุณส้มก็คงจะดูแลเองแล้วมั้งเนี่ยควบคุมเองเลย
โอ้ ใช่
นี่แขกก็เพิ่งมาใช่ไหมครับมากันกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย โอ้ครั้งแรกแล้วครับอ่ามากันบ่อยๆนะครับ
อืม
เอากินหมดแล้วนี่อร่อยอร่อยไหมครับนะร้านนี้สุดยอดเลยอ้าวสวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีค่ะน้า
นี่
ค่ะน้องเอ็มสวัสดีค่
ส้มสวัสดีค่ะ
โอ
ะ
โอ้โห
้นี่ขมักเขม้นเลย
กำลังนัวเลยค่ะ
เออ
แม่ค้าสวยมาก
เออมีคนมาจีบแม่ค้าไหมมีคนเจ้าของร้านไหมมีไหม
โอ้ยมาจีบแล้วมีแต่คนบอกว่าหน้าแตก
เหรอ
ว้า
ตอนนี้ก็อาหารมีกี่อย่างเนี่ย
ประมาณแปดเก้าอย่างค่ะพี่
โอ้
ถ้ามาแล้วต้องกินคือหนึ่งไส้ทอดสุโขทัย
ไส้ทอด
ไส้ทอดโอ้โห
อ่าสองปลาเห็ด
ไส้อะไรไส้ไส้หมาหรือไส้แมว
แมวค่ะพี่
โอ้แมวเออดีนะที่นู่นหมาร้านโหนงหมาร้านโหนง
ถ้าหมา ถ้าหมา ค่ะ เราเราจะทำหมาเอ้ยไม่ได้ซ้ำกับหนุ่งไม่ได้
เออใช่
อ๋
เดี๋ยวไข่กัน
อันอันนั้น
อ
เล้งเล้งกระดูกหมา
อันนี้กระดูกแมวค่ะ
อันนี้เล้งแมวโอ้
ค่ะพี่สังเกตเห็นไหมเรามีอนุสรณ์แมวไว้
มีมีแมวด้วยโอ้
อ๋อ
เห็นว่าเดี๋ยวนี้มีมีขนแมวทอดกรอบด้วยเหรอ
อ้าวใช่พี่ทำไมพี่รู้อ่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลยมานี่มาดูที่แม่ครัวเนี่ย
เมนูใหม่
อันนี้คือเราจะมารีวิวใช่ไหมเนี่ย
ดูแม่ครัวเชฟ
นี่เออนี่นี่เขากำลังเทเนี่ยอันนี้เป็นต้มยำใช่ไหมเนี่ย
ต้มยำ
เออเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้
อืม
ต้มยำได้กิน
กิน
แต่ของน้าส้มคือสูตรสุโขทัยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะพี่ สุโขทัยเลยค่ะ
ต่างจากสูตรปกติยังไงอะคะ
คำว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่ขาดไม่ได้คือต้องมีถั่วฝักยาวต้องมีหมูแดงต้องมีหนังหมูมีตับห้ามมีลูกชิ้นนะเพราะว่าถ้าย้อน
เออ
อ๋อ
ไปก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมันเกิดขึ้นมามันนับร้อยร้อยปีแล้วมันสมัยนั้นไม่มีลูกชิ้นค่ะพี่
คือว่าไม่ไม่ไม่ ไม่มีลูกชิ้นเหรอ
ไม่มีค่ะพี่
อืม
แต่ถ้าคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเรามีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
อ๋อมี
ต่างหาก
อ๋อ
ให้เลือกเหมือนกัน
ใช่ต่างหากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งคุยดีกว่าไปนั่งคุยดีกว่าที่มาที่ไป
ไอ้ หาที่นั่งค่ะ
ขข้าวหน้าหมั่นไส้คืออะไรอะคะ
เออ
มันคือไส้ทอด
อ๋
เออเขาอยากกินก็คือ
อ๋อ
อ
มาโปะในข้าวก็กลายเป็นข้าวหน้าหมั่นไส้อ่ะ
มาโปะ ไปไปไปนั่งคุยกันดีๆเลย
ชอบชื่อมากเลย
ไปค่ะ
อ่า
มาค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวส้มเช้งเลยนะ
ส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำพี่
ส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำ
เพราะว่าอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อบรรยากาศดีนะนี่แขกกำลังเข้าเลยเนี่ยตอนเรามาถ่ายกันตอนเที่ยงพอดีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้ก็คนจะเบาๆหน่อยพี่วันธรรมดาถ้าแบบ
ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
นอนแน่นค่ะ
อืม
ปกติน้าส้มนี่เข้าร้านทุกวันเลยไหมคะ
ถ้าไม่ติดถ่ายก็มาทุกวันเลยอยากให้คนแบบอย่างน้อยคือคนมาเขาอยากเจอเราอะเนาะเราก็อยากพูดคุยฟัง feedback จากลูกค้าด้วยว่ากินแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีร้านอาหารก็ต้องทำใจนะเดี๋ยวมีเปรี้ยวเดี๋ยวมีเค็มเดี๋ยวมีหวาน
ถูกพี่ พี่
มันไม่ถูกปากคนร้อย
ใช่
บางทีมันงงเนาะ
คนหรอก
เออ
คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันคือสูตรเดิม
เออ
นะคะทุกอย่างคือหนึ่งกระบวยหนึ่งกระบวยคือเป๊ะๆเลย
เออเราเราตวงเราตวงอยู่แล้ว
ตวงอยู่แล้วค่ะแต่คนหนึ่งชีบอกมันมันอ่อนอะ
อืม
มันอ่อนมากเลยคุณส้มขอมะนาวเพิ่มสองซี่บางคนบอกมันเปรี้ยวมากเลยคุณส้มเติมน้ำหน่อยค่ะบางคนมาบอกเค็มมากเลยค่ะ
เอ็มว่าลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
นี่แหละเออเรา
อืม
อ่าน่ะสูตรของใครของมัน
ก็โอเค ของใครของมัน
ใช่ใช่ถ้า
อืม
ถ้ามันอ่อนไปก็ปรุงเพิ่มแล้วกัน
เออก็ปรุงเพิ่มแล้วกัน
เออเค็มไปก็เติมน้ำไป
เออใครใครชอบหวานก็ใส่น้ำปลาไป
แต่กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
เออ
ใช่กินอะไรก็เทหมาใส่แต่หมาไม่แดกมันไป
ทำไมน้าส้มถึงเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวอะคะ
เออ
ตอนที่ประกวด The Masked Singer ก็ใช้หน้ากากผัดไทย
อ่า อ๋อชอบผัดชอบเป็นเส้น
อืม
ชอบผัดไทยชอบก๋วยเตี๋ยวเราคนสุโขทัยเราเกิดมาเนี่ยเรากินผัดไทยของแม่น้อยเรากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเราก็อยากจะนำของดีๆของบ้านเราอ่ะ
อืม อ่า
เออคนสุโขทัยเขากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยบ้านส้มเป็นแบบนี้นะอยากให้ทุกคนได้ชิม
แต่แต่ที่สุโขทัยที่ก๋วยเตี๋ยวเขาใส่ซอสพริกด้วยนะใช่ป่ะ
ราดหน้าใส่ซอสพี่
แล้วก็ใส่ซอสพริกใช่ไหมเออแปลก
ถูกต้องพี่ก็กินน่ะเนี่ย
อ๋อ
เออใช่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 เห็นไอ้เท่งมันเทแล้วซอสพริกใส่
อร่อย
ราดหน้าไอ้ไอ้ไอ้แล้วก็หมี่กรอบอะไรพวกเนี้ย
อ่ะฮะ
มันใส่ซอสพริกแล้วก็ใส่ตามมันมันก็อร่อยดีนะ
อ๋อแต่ละจังหวัดก็มีวิธีการกินที่ไม่เหมือนกันอีกเนอะ
อ่า
เขาเรียกวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นอ่าแตกต่าง
แต่ละจังหวัด อ่าใช่
อ๋อ
กัน ก็อย่างผัดไทยเนี่ยใส่ถั่วฝักยาวก็มีหลายคนเอ้าทำไมใส่ถั่วฝักยาววะต้องใส่ถั่วฝักยาวเพราะนี่คืออาหารท้องถิ่นสุโขทัยเขากินกันมาแบบนี้แล้วก็
สุโขทัย อืม
อืม
เปิดโลกทัศน์หลายๆคนที่แบบไม่เคยกินทุกคนบอกผัดไทยอร่อยมากซึ่งคนไม่เคยกินเลยตอนนี้ก็คือเป็น
อืม
เอฟ ซี ผัดไทยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มาแล้วต้องกิน
คือ
ไส้ทอดก็ใช้คำว่าไส้ทอดสุโขทัย
ที่น้าส้มพูดเมื่อกี้เลย
อย่างที่ที่คุณส้มว่าแหละมันเป็นอาหารพื้นถิ่นก็เหมือนบ้านพ่อส้มตำ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่พูดเพราะมากเลยคุณส้ม
คุณส้มอีส้มก็ได้อีส้มมา
โอ้
พี่ไม่เคยเลือกแล้ววันนี้มาแบบหล่อมากแต่งตัวมาพี่จะไปไหนต่อ
เขาพูดให้เกียรติ
ไปถ่ายรูป
จริงป่ะพ่อเจอถ่ายรูปจริงป่ะคือวันนี้แต่งตัวหล่อเกินรองเท้าปกติใส่รองเท้าแตะก็พี่ขายรองเท้าแตะอยู่หนูเข้าไปดูอยู่
น่าจะใช่ คือเอ็มมาเพิ่งแซว
นั่นแหละคนอีสานใกล้ใกล้ใกล้จะเลิกแล้วใกล้จะปิดแล้ว
เออ
สั่งมาล็อตหนึ่งตอนนี้ยังยังเหลืออยู่เต็มล็อตอยู่เหมือนเดิมเลย
สีขาวหมดแล้วนะไม่ใช่ขายดีนะคะแจกเขาไปหมด
อ่า แจกแจกหมดแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
เก้าโมงปิดห้าโมงเย็นพี่
ปิดห้าโมงเย็น
ใช่
ตอนคืนไม่มีดนตรีสดด้วยเหรอ
มีดนตรีสดด้วยค่ะต้องดื่ม
มีมีเครื่องดื่มปาร์ตี้
มีเครื่องดื่มอืม
อ่ะใครว่างก็แบบเชิญได้เลยคือตั้งแต่บ่ายสามไปต้นไปตรงนี้จะเย็นแล้วตรงนี้เย็นเลยใช่ค่ะ
อ๋อน่าจะอากาศดีนะ เอ็มไม่เคยถามเรื่องราวของน้าส้มมาก่อนเลยไม่อยากรู้เหมือนกันว่าน้าส้มเข้าวงการบันเทิงมาได้ยังไงคะ
โอ้ต้องบอกว่าเข้าวงการมาได้เนี่ยมาได้ก็คือพี่เท่งทำทีมลิเกแล้วก็เอาเอาทีมลิเกมาโชว์
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือมีน้าส้มด้วยอ่ามีน้าส้มด้วยก็มาเล่นเสร็จแล้วเนี่ยพอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็คือไปเข้าตาพี่โอพี่โอพานิชสดศรีเออพี่โอพี่โอชอบ
ค่ะ ของ Workpoint
ชิงร้อยชิงร้อย
ชิงร้อยพี่ตาชอบหลังจากนั้นก็คือมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วต้องบอกว่าที่มาอยู่ Workpoint ได้หนึ่งที่เป็นแรงผลักดันได้ดีที่สุดก็คือคุณพ่อคือพี่หม่ำ
เพราะก่อนนั้นก็เล่นลิเกก็มันมาเล่นมาเล่นอยู่กับพ่อด้วย
เพราะว่าพอเริ่มมาอยู่ Workpoint ปุ๊บเนี่ยก็เลยขอพ่อบอกว่าพี่หนูขอไปเล่นตลกคาเฟ่เพราะว่าน้าส้มไม่ใช่ตลก
เข้าใจเข้าใจเลยค่ะ
ถูกป่ะ
เหมือนข้ามเหมือนข้ามสายเลยอ่ะ
อย่างนี้คือตลกอาชีพอย่างนี้คือฉันมีอาชีพตลกเออมันคนละอย่างกันก็ไปเล่นก็เก็บประสบการณ์ในในคาเฟ่แล้วว่าเราถ่ายรายการอัดรายการ
เออ อืม
แต่ว่า
อะไรเงี้ยพี่หม่ำก็จะแนะนำ
แต่ถ้า ถ้าอีส้มมาเล่นกับเล่นกับไอ้โหน่งพ่อจะขำทุกวันนะ
เออ
ชอบเล่นแบบ
เพราะไอ้ไอ้โหน่งมันมันก็ตามภาษามันนั่นแหละ
นี่กันมากเลย
เออ
มันเป็นคนเล่นแบบนั้นแหละคนคิดก็คิดแหละคนไม่คิดก็ไม่เป็นไรหรอก
คือมันบอกเลยนะกับโหน่งนะคือนอนแก้ผ้ากันทั้งคู่ยังไม่มีอะไรกันเลย
มันเหมือนน้องเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วอ่ะ
จริง มันเหมือนพี่เหมือนน้องมากเลยคือมันไม่ได้มีอารมณ์หรืออะไรอย่างนั้นเลย
พ่อพ่อ พ่อเปิดคลิปอะไรพ่อพ่อขำทุกครั้งเลยที่
อีอีอีที่อยู่บนเตียงอะ
อยู่บนเตียงน่ะที่เขาเขา
ที่ไอ้โหน่งจะปั้ม
ในในเรื่องอ่ะในเรื่องน่ะเขาเขาเป็นพักพักที่โรงแรมพ่อเป็นเจ้าของโรงแรมพอพอถึงเตียงปั๊บยังไม่ทันพูดอะไรมันไอ้หนุ่มมันเอ็นก็ไม่รู้ตัวผลักลงไปปุ๊บมันก็ตกตีนี่ก็น่าเหลือปั้มเลยปั้มเลย
จะปั้มจะมาตกใจ แล้วก็ถ่ายอะถ่ายอยู่อะคือแบบอารมณ์ผู้หญิงคนหนึ่งแบบว่า
เออ ไม่รู้ตัว
มึงมึงจะรีบร้อนเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ก็รู้เล่นเป็นผัวเมียกันอยู่แล้วแหละแต่อีแวมมันก็เล่น
เออ เออใช่
เล่นก่อนหน้านั้นอีก
ใช่ใช่ใช่
ถูกถูกถูกใช่
ก่อนหน้านั้นอีก เป็นคนเป็นคนแบบนั้นไงมันเจอเมียไอ้เท่งก็กอดเฉยมาเจอ
กอด
เจอแม่
พี่พี่พี่มดพี่มดก็เหมือนกันเ
อืมมาหอมแก้มมา
แล้วก็กอดหอม
ห็นไหม
กอด
แก้มก็ปกติของมันเนี่ย
อืม
มันเหมือนน้องมันเหมือนญาติอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างอื่นได้
ด้วยความที่ ด้วยความที่เราสนิทกันมากแล้วมันก็เลยทำให้น้าส้มไม่ค่อยเกรงหรือเปล่าเวลาเล่นตลก
ใช่ เจอใครมันก็กอดหอมหมดเลยเจอเจอคุณปูด้วยปูที่อยู่พัทยามันไม่กอดไม่หอมมันพาไปไหนไม่รู้
คุณปู พี่ก็จำแม่นจริงเลย
ใช่ พาไปเกือบสองปีอ่ะ
ไอเราก็งงว่าคุณ
พาพาพาไปอาบน้ำมนต์ด้วยไอ้เท่งไอ้เท่งก็ช่วยไปด้วย
คุณปูหน่อย นึกนึกถึงพี่ปูผู้บริหารหรือพี่คุณปู
<laughs> ใช่ใช่เอ็มก็นึกว่า
ไม่ใช่ คนละปูอันนี้ปูแต่นแต่นแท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 นพักใช่ตอนนั้นสองปีเนี่ยไอ้หนงเลี้ยงนกพิราบด้วยนะ
ใช่
ฟาร์มนกพิราบด้วย
ต้องคอยซื้อต้องซื้อนกด้วย
ซื้อนกด้วย
นกตายบ่อย
เออทีนี้ก็ต้องเรื่องจริงทำฟาร์มนกพิราบด้วยไอ้หนงเพราะว่าเพราะว่าแฟนเป็นมายากลไงเขาปล่อยนกพิราบทุกทุกวันไง
นกพิราบหายต้องจับใหม่เหรอ
ก็เลยเปิดเปิดฟาร์มนกพิราบไปเลย
เออ
จริงก็ไม่รู้ถูกป่ะ ไม่มีใครเขาทำงั้นคุณหม่ำ โอ้โหโดนพูดไปเถอะ
น้าส้มกดดันไหมอะตอนเข้ามาเพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนที่น้าส้มบอกเป็นอาชีพตลก
ส่วนมากคือพี่หม่ำคือแบบคือที่สุดเลยคือบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยมีชื่อเสียงได้หนึ่งในแรงผลักดันแล้วก็เป็นผู้มีพระคุณพี่หม่ำแล้วส้มพูดทุกครั้งเลยก็ต้องปรึกษา
ใช่หรอกคือ คนมันมีพรสวรรค์ของมันอยู่แล้วมันคือพรสวรรค์อยู่แล้วมันเป็นเป็นลิเกเป็นโจ๊กเป็นนางเอกก็ได้ไงเป็นตัวตอแหลก็ได้ในลิเกอ่ะมันก็ไม่เป็นเป็นนางเอกมันก็เป็นตัวแบบตามพระตามนางมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก
พ่อก็ให้คำแนะนำว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่นมึงเนอะเขาเล่นอะไรมึงก็เล่นตามไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
มันจะมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่แบบว่าตลกผู้หญิงอะจะมีน้อยมากแล้วคนที่เป็นตลกผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยรักสวยรักงามกันขนาดนั้นพอน้าส้มมาเป็นตลกมาอยู่เบื้องหน้าปุ๊บเนี่ยมาออกทีวีน้าส้มก็มีแต่งเติมเสริมแต่ก็จะมีคำพูดบ้างแหละว่าเป็น
อ่า
เดี๋ยวนี้
ตลกได้ไงตลกติดสวย
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยน้าส้มรู้สึกยังไงกับคำพูดเหล่านี้
คือตอนแรกเลยเนี่ยโอ้โหภูมิใจภูมิใจในหน้าที่นี้คือพี่ตาเป็นคนพูดเองแล้ววาง concept วาง character เองว่าตลกผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเป็นแต่งหน้าขี้ริ้วขี้เหร่ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวให้ขี้เหร่
อืม
เราต้องเป็นตลกสวยเพราะเราเป็นคนสวย
โอ
พี่ตาเป็นคนสร้าง
้
character แล้วว่าเราต้องเป็นตลกสวย
สวย สวยก็ตลกได้
สวยก็ตลก
พี่ตา
อืม
ได้
ก็พูดกับพ่อแบบนี้แหละเราเราเราหล่อเราหล่ออยู่แล้วไงเราไม่ต้องไปทำไป้เป็นไป
เอาโอ
ขอน้ำขอน้ำขันตะโกนด้วย เราเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้วแล้วพี่ตาก็บอกว่าเนี่ยอุ้ยตรงเลยบอกว่าเป็นตลกสวยส้มไม่ต้องเป็นเหมือนใครเราเป็นตัวเราสวยก็ตลกได้เหมือนกัน
แล้วพอน้าส้มเริ่มแบบเติมสวยบ่อยๆเติมสวยบ่อยๆเข้าก็จะมีข่าวว่าแบบ
ค่ะ
น้าส้มติดสารติดศัลยกรรมติดอะไรอย่างเงี้ยน้า
ติดสวย ติดสัน
ไม่หรอก
ส้มรู้สึกยังไง
ผู้หญิงก็ทุกคนนี่แหละ
อ๋อเอ็มก็ว่ามันก็เรื่องปกตินะ
เออใครจะไม่อยากสวยใครจะไม่อยากไปทำนู่นทำนี่
ถูกค่ะ
อย่าว่าแต่นั่นแล้วก็เมียกูก็เหมือนกันอาทิตย์หนึ่งไปอีกอะน่าจะเป็นจ้ำเป็นจ้ำมาอีกอะ
ทุกอาทิตย์อะ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะแต่ถ้าทำไม่สวยก็หยุดเถอะ
อืมใช่
อื
<laughs> คือใครบอกว่าติดศัลยกรรมคือจะบอกถึงแทนแทนคนที่ศัลยกรรมทุกๆคนไม่มีใครติดศัลยกรรมหรอกค่ะหนึ่งศัลยกรรมต้องเสียตังค์สองคนที่จะทำศัลยกรรมเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีจุดบกพร่องเขาจะแก้ไขบางทีคนเรามันมีปมอยู่ในใจการที่เรามีปมอยู่ในใจหรือมีปมด้อยอะไรสักอย่างบนใบหน้าเราหรือตัวเราเราก็ไม่จำเป็นต้องไปโพลธนาบอกใครว่าอุ๊ยจมูกฉันดั้งหักนะเนี่ยจมูกฉันเอียงนะปากฉันเบี้ยวนะฉันจะไปทำมันก็ไม่ใช่ฉะนั้นคำว่าติดศัลยกรรมน่ะอย่าไปพูดเลยค่ะเอออย่าไปบูลลี่เลยสงสารเขา
ม ค่ะ อืม อ๋อ น้าส้มมองว่า ใช่ น้าส้มมองว่าเป็นการพัฒนาตัวเองเนอะ
ขอบคุณลูก ถูกต้องค่ะ
อีกรูปแบบหนึ่ง
ง่ายๆเลยถ้าไม่ดึงหน้าถ้าไม่ศัลยกรรมอะตอนนี้คือห้าสิบแปดแล้ว
โอ้
ถ้ากูไปทำเนี่ย
รุ่นเดียวกับแม่ปะเนี่ย
ถ้ากูไปทำกูจะใช้เงินเยอะไหม
โอ้แต่ส้มไม่กล้าพูดอ่ะ
พอเอาเออไม่ต้องพูดแล้วถ้าไม่พูดแล้วถ้ามึงอมยิ้มนี่กูกูกูไม่ถามอีกแล้ว กูกูไม่ถามอีกแล้วอืม
พี่พี่ไม่ต้องใช้เงินเยอะพี่พี่รอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขามีนวัตกรรมใหม่คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเขาจะมีการตัดหัวเปลี่ยนพี่
ทำไม
โอ
ตัดหัวเปลี่ยนเลย
้จริงเหรอ
ถูกมันมีมันมีหมอออกมาแล้วใช่
แล้วก็จะต่อแบบเส้นเลือดต่ออย่างนี้เลย
ใช่อันนี้พี่อยากได้หน้าใครอะพี่
ก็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 ตัดคอเลย
ใช่ค่ะตัดทิ้งเลย
แผลเดียว
แต่เดียวจบเลย
อืม
แล้วผู้ชายอ่ะถ้าเขาอยากศัลยกรรมอะในในความรู้สึกพ่อ
เหมือนที่พ่อไปไปผ่าตามาเนี่ย
เป็นไงพี่ทำตาหน่อยเดียวโอ้โหด่ากันทั้งเมือง
ไม่ ใช่
ติดหล่อสิเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเป็นตลกไม่ได้ตลกแล้วจะไปเป็นพระเอกเหรอ
คือใช่ที่ คือ บางคนคิดว่าไปพ่อเขาบอกว่าไปศัลยกรรมทำไมแต่พ่อบอกว่าพ่อไม่ได้ศัลยกรรม
พ่อคือรักษา
อืม
คือไปรักษาตาไปดึงขึ้นเพราะว่า
เออ กล้ามเนื้อตามันตกเพราะว่าแก่
หนังตา มันเออมันไปไปบัง
ถ้าขับโบราณตาห้อย
มันเคยตาห้อย โอ้โห
พ่อดูไม่มี
คือคือขึ้นที่ตา คือมันบังตาดำ
หางตา
ทำให้ขนตาม้วน
ขนตาไปไปแหย่ตาดำ
ทิ่ม
และทิ่ม
แล้วก็น้ำตาไหล
นี่ไงยกตัวอย่างคุณมีปัญหาแต่คุณไม่ได้โพธนาบอกใครว่ากูเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้เว้ยพอไปทำแล้วโอ้โหไอ้หม่ำติดศัลยกรรมซะแล้วโอ้โหไปทำตาหวานแบบเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหแล้วพ่อไม่อยากไปเวิร์กพอยต์เลยนะช่วงทำตาใหม่ๆโอ้
โอ้โห
เออโดนพระเท่
โห
เห็นไหมโดน
งไอ้โหน่งโดนทุกวันติดติดรอนะเดี๋ยวนี้
โดนแรงกดดัน
เนี่ย
ติดรอแล้วจะเป็นพระเอกซะแล้ว
น่ะ
อยากทำจมูกยังไม่กล้าเลยเนี่ย
น่ะ
อืม
นี่ขนาดแค่ทำตานะให้เลือกพ่อศัลยกรรมหนึ่งอย่างพ่ออยากทำอะไรเอ็มเอ็มถามจริงๆ
ก็จะทำจมูก
จริงเหรอ
แล้วก็ตัดตรงนี้ออก
โอ
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเย้อะแล้ว
ใช่ไหมแต่ตัดคออย่างที่พูดคุณไม่เอาอืม
เดียวทีเดียวเลย
เดี๋ยวเราจะให้คนที่เก่ง ทรี ดี นะสาม
อืม
ดี ขึ้นโครงหน้าพ่อปรับปรับให้ดูว่าถ้าพ่อทำมาจะหล่อขนาดไหน
เออ
อ่าเอาเมนูมาอ่านสิ
ร้านอาส้มมีทั้งหมดกี่เมนูอะคะตอนนี้
กี่เมนู
แปดเก้าอย่างค่ะ
มีแปดเก้าอย่างมี
ค่ะ
งั้น
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
งั้นเอามาให้หมดเลย
เอามาอย่างละหนึ่ง
เอามาละอย่างหนึ่งเลย
อย่างละหนึ่ง
เมื่อกี้ได้ยินนะส้มพูดคำหนึ่งตอนแรกเอ็มก็ไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไรปลาเห็ด
ทำไปกัน ไปเห็ด
พ่อรู้ใช่ไหม
อะไรคืออะไร
พ่อไม่รู้ใช่ไหม
อืม
ทอดมัน
มันคือ
มันคือทอดมันแต่ทำใหม่
มันคืออารมณ์เดียวกันนั่นแหละพี่แต่ว่าถ้าปลาเห็ดโบราณโบราณคือเอาปลาสร้อยปลาต่างๆมานั่งสับสับให้
อ๋อ
อืม
ละเอียดเลยแล้วก็ปรุงน้ำพริกแล้วก็ซอยถั่วใส่แล้วก็ใบมะกรูดซอยใส่
แล้วก็ปั้นปั้นเป็นแผ่นปั้นเป็น่แผ่นอืม
นวดนวดนวดใช ทอดขึ้นมาเป็นเห็ดอ่า
อ๋อมันเหมือนเห
บานเหมือน็ดอกเห็ดเขาก็เลย
ด
อืม
เรียกปลาเห็ด
อ๋อ
แต่ว่ากรุงเทพเรียกทอดมันอารมณ์วิธีการทำก็มีความคล้ายคลึงกันนั่นแหละ
อ๋อตอนแรกเอ็มก็ไม่เคยรู้ว่าปลาเห็ดคืออะไรเอ็มได้ยินน้องจ๊ะนั่นแหละน้องจ๊ะพูด
อ๋อ เดี๋ยวรอพิสูจน์หน่อยว่าอะไรอร่อยบ้าง
อ่ะ
อีกหนึ่งคำถามเอ็มอยากรู้
ได้ลูก
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะส้มในจอทีวีสักเท่าไหร่นะส้มจะไปอยู่ทางออนไลน์ทางพวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ YouTube แล้ว
แล้วก็ไปสายมู
อือหือ
ไปไงมาไงถึงได้ไปอยู่สายมูอะคะ
สายมูเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่บวชพราหมณ์ปฏิบัติธรรมมานานมากแล้วแต่ว่ามันเมื่อก่อนมันไม่มีสื่อโซเชียลเนาะ
ค่ะ
ทุกๆปีก็คือต้องบวชตลอดอะพาทั้งบ้านบวชเลยปีบางทีหลายๆรอบมีโอกาสได้เจออาจารย์โอเล่อาจารย์โอเล่อยู่ๆก็มาเจอแล้วก็ได้ได้ได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆอาจารย์บอกพี่ส้มผมอยากทำรายการอะชวนพี่ทำรายการด้วยกันคุยกันไม่ถึงนาทีตกลงเลย
อืม
และอาจารย์โอเล่ก็ไปชวนท็อฟฟี่ไปเจอท็อฟฟี่แล้วก็พูดคุยก็ได้ชวนก็ได้เป็นสามคนปกติเวลาที่ใครติดต่อถ่ายรายการทำรายการเนี่ยตอนนั้นยังอยู่ Workpoint เนาะหนึ่งอันดับแรกคือต้องถามว่าค่าตัวเท่าไหร่ถ่ายยังไงคิวยังไงอะไรเงี้ยไม่ถามเลยก็ไปถ่ายกันเลยสรุปทุก อย่างคือลงทุนกันเองหมดเลยไปถ่ายฟรี
แล้วแล้วแล้วไปอาจารย์โอเล่ไปเขาเรียกอะไรไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้เหรอหรือไง
อืม
ไม่พี่ไปถ่ายไปถ่ายที่วัดอาจารย์
ส่วนใหญ่ถ่ายอะไรกันนะคะ
อ๋อ
โอเล่เป็นคนที่สื่อเห็นวิญญาณอาจารย์เห็นผีสื่อได้จริงแล้วก็มันมีเขาเรียกอะหลักฐานพยานยืนยันเช่นไปถ่ายวัดเนี้ยและอาจารย์โอเล่สื่อถึงสมมติพระชื่อหลวงพ่อโตสมมติว่าชื่อชื่อหลวงพ่อโตไม่มีค่ะหลวงพ่อโตไม่มีค่ะสืบไปสืบมาไม่มีใครรู้เลยก่อนก่อนจะออกจากวัดที่วัดเขาจะมีสมุดอยู่หนึ่งเล่มที่ลงบันทึกวัดว่า
อืม เรื่องราวของ
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสองค์ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
เป็น
คือ
ชื่ออะไร
อืม
สรุปแล้วที่อาจารย์โอเล่สื่อได้คือเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกซึ่งยังเดินอยู่ในวัด
โอ้
ซึ่งยังมีความห่วงใยในวัดซึ่งพระที่บวชเป็นเจ้าอาวาสปัจจุบันไม่รู้
อ๋อ
และไอ้ข้อมูลแบบนี้ไม่สามารถ search Google ได้
อืมอืมค่ะค่ะ
คือถ้าย้อนไปมันเป็นร้อยปีแล้วพี่
มันไม่ได้ลงเออเขาเรียกอะไรหลักฐานนะบันทึกบันทึกไว้
มันไม่มี ใช่มันมีแต่ในสมุดวัดก็คือแบบหลายๆที่ที่เราไปแล้วอาจารย์สื่อได้คือมันตรงหมดเลย
อืม
เสร็จแล้วก็คือที่นี่ขาดแคลนอะไรทางวัดอยากสร้างโบสถ์เราก็จะบอกว่าทางวัดต้องการโบสถ์นะใครอยากร่วมบุญเชิญมาที่วัดวัดที่ทำบุญน้อยที่สุดที่ยี่สิบล้าน
โอ้โห้
โอ
มากที่สุดมากกว่าหกสิบแปดล้านวัดเดียวและช่วยไปเนี่ยที่เราไปไปถ่ายเนี่ยมากกว่าสองร้อยวัดสร้างโบสถ์สำเร็จสร้างวัดสำเร็จศาลาสำเร็จกุฏิทุกอย่างสำเร็จหมดเลย
อืม
แล้วน้าส้มไม่กลัวมั่งเหรอคะเวลาไปถ่ายเนี่ยมันจะต้องมีแบบขนลงขนลุกมั่งแหละเจออะไรมั่ง
อืม เจอผีเจอมีค่ะแต่ว่าไม่ไม่กลัวจากคนกลัวผีจนกลายเป็นไม่กลัวผีไปแล้วเพราะว่าหนึ่งคืออาจารย์โอเล่อยู่กับอาจารย์โอเล่ก็แบบเหมือนเหมือนมันสนิทกับผีไปแล้วอะก็คือแบบอาจารย์พูดจนแบบเออเราชินไปแล้วอะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เวลาถ่ายเสร็จอะน้าส้มขับรถกลับบ้านน้าส้มไม่กลัวพาเขากลับมาด้วยเหรอ
กลับบ้าน มันก็มีเคล็ดลับแบบมาหนึ่งคนกับหนึ่งคนนะ
อ๋อ
ไม่ได้เชิญขึ้นรถยานะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องพูดแล้วเราก็มีของดีติดตัว
อ๋อ โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลย เหมือนบางคนก็ชอบพูดเล่นกัน
ไม่ถ้าคนไม่กลัวคือไม่กลัวลูกเหมือนพ่อเป็นคน
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนหนูกลัวเมื่อก่อนกลัว
เมื่อก่อนนะส้มกลัวไง
เหรอ
เมื่อก่อนกลัวแต่หลังจากที่มาอยู่กับพี่บ่อยๆหนูหนู
อันไม่ ใช่มันไม่ตัวตัวใช่ตัวหน้ากูเหมือนผี
<laughs> พ่อมีเรื่องผีฮะ
โอ้มันหลายเรื่องลูกพอก่อนลูก
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้ว่าผีไม่น่ากลัวหรอกไอ้อยู่ที่บ้านน่ากลัวกว่าอีก
ตอนนี้ถ้าสมมติว่าแฟนคลับอยากจะติดตามนะส้มติดตามนะส้มได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ไปรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปช่องส้มเช้งสามชาแล้วก็จะมีถ่ายกับน้องหยกตอนนี้ถ่ายกับน้องหยกสองคน
อ๋อ
อืม
น้องหยกนี่คือคนโตหรือคนเล็ก
คนโต
แล้วคนเล็กอยู่ที่อังกฤษ
โตโตอยู่เอ้ยคนเล็กอยู่ที่อังกฤษ
อ้าวมาแล้ววางเลยวางเลยอันนี้เขาเรียกอะไร
เอาเอาจานแบ่งอันนี้คือให้เด็กๆที่ขณะที่รอก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี๊ยวทอดหมูสับนะคะไส้หมูสับ
อืม อืม นี่แล้วปลาเห็ดนี่เหรอ
อันนี้ปลาเห็ดเสร็จอีส้มนะอันนี้ไส้ทอดสุโขทัย
อืม อันนี้กินกับข้าวหรือกินเล่นเนี่ย
กินเล่นได้พี่กินกับข้าวถ้ากินกับข้าวก็คือกลายเป็นข้าวหน้าหมันไส้อ่า
อ๋อ
รองเท้าคนอีสาน แบรนด์ใหม่ส่งตรงจากพ่อหม่ำหลากสีหลากสไตล์ ใส่สีเดียวก็ได้ สองสีก็ดี ใส่นุ่มสบายทนทานและล้างง่าย สนใจสั่งซื้อ Line แอดคนอีสาน และ Shopee Lazada ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลย
มาแล้ว
อ่า
โอ้โ
ค่ะ
มานี่คือ
ห
หืม
signature ของร้านเลยนะ
อันดับแรกเลยพี่
อันนี้ไส้
ไส้ค่ะ
พลาดไม่ได้
พี่ต้องไส้ถ้าคนกินไส้คุณจะไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้เลย
ไม่ต้องจิ้มเลย
ไม่
อืม
กินก่อน
จริงๆไม่ต้องจิ้มด้วย
อืมฮะ
โอเคเอาหมูสะเต๊ะมา
อืม
อืม
ถูกเคลือบด้วยพริกไทยดำใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
ถูก
อร่อย
อันนี้คือคนที่กินที่นี่แล้วส่วนมากจะซื้อกลับสายดิ้ง
เออใช่ใช่ใช่กำลังจะพูด
อืม จริงจริงจริงค่ะ
กำลังจะพูดเย็นๆนะข้าวบาเล่
พี่สายดิ้งใช่เลย อันนี้หมูสะเต๊ะ
อ่านี่หมูสะเต๊ะ
พี่ไม่ต้องจิ้มเลยเลยนิ่มนุ่ม
อืม เนื้อ
น้ำยาปรับผ้านุ่มวันละสองป๋องสองป๋อง
ไปเรื่องที่อื่นไป กูจะกินกูจะแดกแล้ว
โอ้ยเทียบกันไม่ติดนะ
ไม่ไม่ไม่คนละอย่างกันอันนี้มันเป็นแมวมันถึงอร่อยกว่าไง
เป็นนุ่มหวาน
นุ่มกว่านุ่มหวานกว่า
พ่อรู้ได้ไงมีขนติดเหรอ
นี่ขนติดอยู่หน่อยนึง
<laughs> สองหอยกรอบเป็นข้าวเกรียบพี่
มือก็สั่นแล้วสักป๋องดีกว่ามั้งกูเนี่ย
อุ้ยถ้าตอนเย็นท่าทางจะแบบว่าชิลมากนะป้าป๋า
อืม
เอาแป้งหน่อยพี่พี่ไปกินแป้งพี่จะรู้ได้ไงว่าหอยหนูกรอบ
อืม อืม
อืมหอยหนูกรอบด้วย
หอยหนูกรอบเป็นไง
ใช่ ไม่กรอบ ไม่กรอบฝั่งถูกเจดีเขาจะหลงไหลเหรอ
<laughs>
เนี่ยก็เลยปลาเห็ด
ใช่
แต่น้า
<coughs>
ค่ะ
ส้มก็เรียกปลาเห็ดตลอดเลยใช่ป่ะคะ
ก็คือ
ปลาเห็ดค่ะ
ก็คือทอดมันนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ต้องจิ้มเลย
ไม่ต้องค่ะพี่
อืม
อืม
กินกับข้าวอร่อยมาก
ใช่ค่ะพี่เส้นเล็กต้มยำ
หอยทอดดีมาก หอยทอดดีมาก
เห็นไหม กรอบเป็นข้าวเกรียบ
ไส้ก็ดีมากอืม
กรอบเป็นข้าวเกรียบเลยเราใช้ไข่เป็ดนะเพราะไข่เป็ดมันจะมีความมันมากกว่าแล้วก็คือตัวแป้งก็คือปรุงรสสูตรนี้คือเป็นสูตรโบราณโบราณที่ขายสืบกันมาแบบนับร้อยปีไม่ใช่จู่ๆเราจะมาขายเลยไม่ใช่ทุกวันนี้ร้านสาขาแรกยังอยู่วันโลก
อืม
ที่บ้านแม่ตอนเป็นเป็นเด็กแม่ก็ทำให้กินนะพวกนี้
ถูกต้องค่ะพี่ใช่ค่ะ
เหรอ อันนี้ต้มยำนะ
ต้มยำค่ะ สกปรกนะพี่นะ
ใช่คนสกปรกเป็นคนโสโครกด้วย
ผัดไทยนะคะ
น่าผัดไทยผัดไทยมีผัดไทยกากหมูมีผัดไทยไส้ทอดมีผัดไทยกุ้งสด
จิ้มอันนี้หน่อย
เริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทก๋วยเตี๋ยวสี่สิบเก้าบาทพี่
อืม อ๋อ
อืม ไม่ต้องปรุงเหมือนกัน
ไม่ต้องปรุง
ทุกอย่างก็ต้องปรุงเลยแหละ
ถ้าเติมเผ็ดก็คือถ้าชอบพริกถ้าชอบเผ็ดก็คือเติมพริก
ก็แค่เติมเผ็ดอืม
อันเนี้ย
แค่นั้นเอง
แต่ถ้า
โปะข้าวแจ่มเลยนะ
แต่นั้นแต่มาอันเนี้ยพ่อใส่น้ำตาลอย่างเดียวอยู่เลยนะ
ใช่ ข้าว ที่เติมหวานใช่ไหม
เออกินหวานชอบกินหวานเป็นคนเป็นคนหวานด้วยไงกับเมียเรานั่นแหละไม่หวาน
อ๋อใช่
อื
กับใครหรอก
<laughs> โอ้รีบตบเลย
ม
อืม
รีบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีช่องว่างอ่ะของเอ็มเป็นบะหมี่
แล้วก็มีถ้าก๋วยเตี๋ยวแห้งจะเป็นแบบนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งจะมีมะนาวจะมีถั่วลิสงป่นแบบนี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลปี๊บ
เออเอ็มเธอไม่กินถั่วถั่วลิสงไม่ให้กินเหรอ
อืม
เออเอ็มไม่กิน
ไม่ชอบเอ็มรู้สึกว่ามันแห้งๆในคอ
เหรอ
เออ
เอ็มไม่ชอบกินเผือกกับถั่วลิสงรู้สึก
ไอ
โอ้โห
แฟนเอ็มก็เหมือนกันผัวผัวเอ็มก็ไม่กินไม่กินถั่วฝักยาว
ไม่กินนะ
ไม่กินถั่วฝักยาวไม่กินแตง
ฝักแตง
แต่น้าส้มเนี่ยสาวกถั่วเลยกินถั่ว
อืม
อืม
ชอบถั่วมาก
มีถั่วเดียวที่เอ็มกินคือถั่วหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะว่าเขาแหล่ดีมากเลยค่ะ
เม็ดมะม่วง
ไม่รู้ได้ต้นคนหิมพานต์
คนคนคนละทศพล
อ๋อ
คนละคนเล่นที่เล่น
อันนั้น
เกือบไม่ทันละ
อื่นไปลูกเล่นอื่นไป
ลูกลูกตลก อันนี้เป็นน้ำใสนะอันนี้เป็นน้ำใสนะคะถ้าแบบสำหรับเด็กๆอะไรเงี้ยไม่กินต้มยำค่ะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นน้ำซุปใช่ไหม
ซุปค่ะพี่
เดี๋ยวลองชิมสิ
กินกับกินกับเอ่อแห้ง
ซุปค่ะ อ่าก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งก็จะมีถั่วงอกดิบให้นะคะมีน้ำซุปให้
อืม
นะคะ
ร้านน้าส้มมีสองโซนนะคะโซนด้านนอกกับโซน
ค่ะ ด้านในที่เป็นห้องแอร์นะคะด้านนอกเดี๋ยวสักบ่ายสามไปแล้วคือเริ่มเย็นแล้วค่ะโอเคเลยถ้าตอนนี้ลูกค้ามาร้อนๆก็แนะนำเป็นห้องแอร์ดีกว่า
แอร์ อากาศจะดีมาก แต่บางคนเขาอยากได้อารมณ์เนอะ
นะ ใช่
อยากอยากได้ feel ก็จะมานั่งข้างนอกอืม
มองเรือผ่านอะไรอย่างเงี้ยมองดูเรือวิ่งไปแล่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็โล่งตาดี
ใช่สบายตา
ธรรมชาติของมัน
ช่วงน้ำขึ้นนี่ถึงนี้ป่ะคะ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
อ่ะร้านอยู่ตรงไหนบอกเขาสิ
ร้านส้มอยู่ซอยวัดไซม้าเหนือนนทบุรีนะคะใครอยากมาก็คือ
อืม
search หาคำว่าส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำคือขึ้นเลยเปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นนะคะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
เพราะอะไรหยุดวันจันทร์
อืม
ตอนนี้คือต้องหยุดก่อนพี่เพราะว่าเชฟเนี่ยเมื่อวันก่อนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเชฟหามส่งโรงพยาบาล
อุ้ยทำไมคะ
มันยืนผัดไทยตั้งแต่เก้าโมง
กำลังจะพูดเลยว่า
จะสี่โมงเย็นมันไม่ไหวตะคริวกินเลยต้องหามส่งโรงพยาบาลก็เลยต้องต้องเสียบเองน้าส้มลงไปเสียบผัดอยู่สองชั่วโมง
อืม
แขนเคล็ด
เข้าใจเลยว่า
โอ้โห
ทำไมถึงไม่ไหวเนอะ
คนที่ลวกก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปเมื่อเมื่อวานเนี่ยคนที่ลวกอ่ะ
โอ้พ่อ
ทำไมคะ
ร้านน้ำส้ม
จริงเหรอ
มือไม่ว่างเนี่ย
เพราะอะไรอะ
ปัดแมงวันทั้งวันปวดแขนมันปวดแขนมัน
ค่ะ
ไปยกแขน
ร้านหนูมีที่ดักแมงวัน
เดี๋ยวร้านพ่อร้านพ่อเปิดนะส้มไปรีวิวให้หน่อยนะ
เออใช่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 เปิดเมื่อไหร่พี่
นะส้มไปรีวิวให้หน่อยนะคะ
ว่าจะเปิดสิบเก้าเมษาแล้วก็ปิดยี่สิบเมษาปิดเปิดวันเดียว
แต่ เปิดเองเปิดเอง
เปิดให้รู้ว่า
เปิดเองแล้วเล่นเองด้วย
ว่าว่าเออว่าว่าว่ามีหม่ำ
เปิดแล้วนะเราปิดแล้วด้วย
แล้วก็ปิดด้วย
ขายอะไรอ่ะ
ขายส้มตำ
โอ้โหนี่แฟนคลับรู้
เอ้านี่เอฟซีรู้เลยส้มตำ
แฟนคลับแฟนคลับ ชื่อร้านหม่ำตำหูแตก
อ่า
ส้มตำไก่ย่าง
ตำไม่เผ็ดตำไม่ได้
ก็เปิดวันเดียวก็ต้องรีบไปไง
ไม่ใช่วันเกิดทานฟรีไหม
อ๋อไปกินฟรีเลย
อ๋อวันเกิด
วันเกิด
ไปกินฟรีเลยเดี๋ยวผมเปิดวันที่ยี่สิบดีกว่า
<laughs>
เออ
สิบเก้าวันดีแล้วเลิกดีลูกลูกชิ้น
เออแต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดทันหรือเปล่าไม่รู้นะ
คือจริงๆก็กินส้มตำไหนก็เวลาที่แบบพ่อตำส้มตำให้กินก็จะบอกว่าพี่หนูไปกินร้านไหนคือไม่ได้อย่างพี่ว่ะ
อืม
คือเรากินรสจัดไงเผ็ดอ่ะคือ
เข้าแล้วออกไม่ได้
ถ้าไปใช่ถ้าไปร้านส้มตำคือเราเหมือนเราต้องบอกพี่ไม่ใส่นั่นพี่ไม่ใส่นี่นะบอกมันพอไม่ใส่น้ำตาลปุ๊บออกมาแบบโดเลยแต่อย่างพ่อตามมันคือไม่ต้องพูดอะไรเลยไง
อืมเข้าใจเลยค่ะ
อร่อย
อย่างนี้ตอนช่วงที่ถ่ายรายการด้วยกันนี่ก็น้าส้มก็เปรมเลยสิคะพ่อชอบขนวัตถุดิบไปทำกับข้าว
นัว ใช่ ขนกับข้าวไป
เออตอนตอนที่ทำชิงร้อยมันต้องกินข้าวพร้อมกันไงเที่ยงไง
ไปทำ ทุกวันต้องกินข้าวกินข้าวด้วยกัน
พอก็ส้มตำมั่งต้มเส้นมั่งขนมจีนมั่งอะไรมั่งแต่แล้วแต่จะคิดเมนูได้
แล้วก็ต้มต้มที่แม่ต้มมาให้อ่ะที่เหมือนเหมือนจับฉ่ายทางเหนือ
จอประกาศ
จอผักกาดอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
ใช่แม่เอ็มหรือเปล่าที่ทำ
เอาไม่รู้นะก็บอกว่า
แต่ว่ามาจากทางเหนือด้วยไง
ก็แม่นั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็พ่อบอกสูตรเขาเอง
นี
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องน้อง
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยส่วนใหญ่
ค่ะ
ใช่
ลูกค้า
ตอนเที่ยงไง
ขาประจำหรือขาจรคะ
ขาจรประมาณสักเจ็ดสิบขาประจำสักสามสิบเพราะร้านเพิ่งเปิดได้เดือนนิดๆเองบางคนเนี่ยร้านเปิดได้เดือนนิดมามากกว่าสิบครั้ง
อืม
คือมาจนแบบเริ่มจำได้เอ้าวันก่อนก็มาคนนี้เอ้าคนนี้ก็มาอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีมีขาประจำ
คนชอบก็ชอบจริงๆนะคะ
ถ้าชอบเลยเขาบอกที่เขามาคือบอกว่าหนูไม่เคยกินผัดไทยที่ไหนเป็นแบบนี้เลยอะแล้วก็ไส้ทอด
อืมลูกชิ้นหมูก็อร่อยมากเลยร้านอื่นนี่เป็นยังไงนะพ่อ
โอ้ร้านไอ้หนง โอ้ยโอ้ย
ไปร้านโหน่งพี่ก็ชมอยู่นะ
ถ้ามาร้านนี้คุณจะชมร้านนี้
<laughs>
ที่อื่นเนี่ยหมูผสมแป้งไง
ค่ะอันอันนี้อันนี้หมูหมูผสมแมวพี่
โอ้นี่หมูผสมแมวมันถึงอร่อยไง
หนึบหนึบ
แต่นุ่มลูกชิ้นนุ่ม
ไม้เท่าไหร่นะ
ไม้เท่านี้พี่มีสี่ลูก
ขายเป็นเซ็ต
โอ้ย
ได้อะไร
สี่ลูกร้านเหนือขายยี่สิบร้านนี้ขายสิบห้าจ้ะ
เออ
เออสิบห้าก็มีกำไรแล้วพอละอยู่ได้ได้ได้เลี้ยงลูกน้อง
ไม่เอากำไรเอาหน้าอย่างเดียว
ก็ต้องทำใจนะการที่เปิดร้านเนี่ย
ค่ะ ตั้งแต่ลงลาบพี่
ใช่เดี๋ยวส้มเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวเอ่อจืดเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวหวานมันมันมันเดี๋ยวจืดเดี๋ยวอะไรมันหลายๆอย่างโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
เค็มเดี๋ยวเผ็ดเออใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้ามาใหม่นะครับครับอร่อยครับ
ขอบคุณนะคะ น่าถือกลับด้วยแม่ซื้อกลับด้วยได้ค่ะ
ซื้อกลับไปด้วยครับโชคดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าไปร้านโหน่งเนี่ยไอ้โหน่งมันจะไม่ส่งแขกนะ ไปไปออกรีบไปเลยรีบไปเลยเดี๋ยวแขกคนอื่นเข้าผมก็ไม่ชอบมันร้านมันไง อ้าวใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยากทานปลาเห็ดอยากทานต้มยำอยากทานหมี่กรอบหมี่แห้งหรือหมูหนูสะเต๊ะหมูอะไรทุกอย่างเนี่ยมาเลยส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำ
อ่ะ หมูสะเต๊ะ ค่ะ
อ่าฟังคร่าวๆก็จะรู้สึกว่าเมนูน้อยแต่จริงๆแล้วอ่ะเมนูหลากหลายอยู่นะ
อืม
ค่ะ
เลยเยอะแล้ว
มีให้เลือกก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอะไรอย่างงี้มีหมด
ร้านถูกหลักอนามัยสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่ลุกล้ำน้ำไม่เหมือนร้านไอ้เจี๊ยบมันลุกล้ำน้ำไม่บอกเทศบาลร้านไอ้เจี๊ยบ
ฟ้องเก่งแล้ว
อันนี้ถูกอันนี้
หลังบ้านเขาไม่เป็นไร
อันนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ลุกล้ำน้ำอะไรเลยแต่ว่าไอ้เจี๊ยบลุกล้ำคลองมันไม่ได้แจ้งเทศบาล
ไม่ค่ะ จริงๆเขารู้น้อยมากตอนนี้คือเขารู้เยอะเลย รู้ทั้งเมืองแล้วทีนี้
ป่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณส้มเช้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หม่ำค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะส้มแล้วก็ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำของน้าส้มด้วยนะคะแล้ว
น้องเอ็มค่ะ
อ่า
ก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นเทปที่แฟนคลับของหม่ำกับหม่ำเนี่ยประทับใจเพราะว่า request กันมาเยอะมากว่าอยากให้ไปร้านน้าส้ม
อ่า
แล้วอยากให้เราไปเจอใครนะคะอยากไปร้านดาราคนไหนก็พิมพ์มาไว้ให้เราได้เลย
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะใครว่างเรียนเชิญเลยค่ะหยุดวันจันทร์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราสามคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กูกู bye bye กล้องกูไม่ได้ bye bye มึงเลยไอ้ตากล้อง มึงมายกมือทำไมกู bye bye แฟนคลับนู่น เออไม่ใช่อะไรมึงเหมือนมึงโบกมือให้กู ไอ้เวรกูพูดกับกล้องกูทำกับกล้องนู่น
เขาก็อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอ่ะ
ดูมันมันทำกับเรามันยิ้มเลยนะ
<laughs>